ขอให้เราเป็นคู่กันตลอดไปชั่วนิรันดร
นิรันดร
เอาไปเลย สวัสดีครับพวกผมช่องการเกษตรนะครับผมวันนี้ก็ เป็นวันลอยกระทงนะครับวันนี้จะไปลอยกระทงกับพี่ใหญ่นะครับ
ครับผม
กับน้องต้า
นี่นะครับอันนี้กระทงน้องต้านะครับ
คู่กันได้นี่
กระทงขนมปัง
ขนมปัง
ขนมอะไร
แล้วอันนี้คือหายว่ะ
มีเต่าด้วยเด้อนี่เต่า
นี่ครับอันนี้ก็กระทง ดอกแคนะครับผักแคนะครับผมอันนี้ก็เริ่มบานแล้วนะครับผมผักแคของเรานะครับ
สวยๆนะคะ
ก็จะไป โดยรถ เปิดประทุนนะครับผมรถซาเล้งนะครับ ไปกับน้องๆหมานะครับผม นี่นะ
เป็นรถพ่อละ
ดีครับผม
พร้อมนะครับผม
พร้อมครับ สีขาวหมดเลยครับหมาที่นี่ครับ
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยนะครับ
เนี่ย น้องตาคนหล่อนะครับ นี่นะ เราก็จะลงไปฝั่งทางลาดนะครับ ตรงที่ช้างลงนะครับ เดี๋ยวไว้ไปจอดทางนี้เลย งานดีมาก เฮ้ยนี่ไงคนที่มาลอยกระทงเราด้วย
โอ้โห เจอคนลอยกระทงแล้ว
โอ้กระทงใครอ่ะสวยมากเลยอ่ะ โอเคลง
เพชรเบื้องฟ้าแน่งามผม
กระทงผมเป็นกระทงที่ขนมปังนะครับ
มีปลาด้วยนะครับ นี่นะครับมาเป็นคู่เลยนะครับเนี่ยครับ โอ้โห
อธิษฐานว่ายังไง
ก็จะมาขอพรให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ
อธิษฐานว่ายังไง
เอาพร้อมแล้ว
นี่นะครับผม
เดี๋ยวขอเทียนถูกหน่อยท่าน
มีปลานะครับผมปลาเป็นสักขีพยานนะครับนี่ครับ
บ่ได้เขาต้องจุดอันเดียวเพราะว่าถูกมันจะเทียนมันก็ติดใหม่
ปลาบูทอง
ไหนจุดไฟหน่อย
โอ้โห
ให้ลูกแล้วมา
จุดไฟแต่หนึ่ง อันนี้ยังแตงกวาบ่นะ
ดอกแค่
พี่ไว้ช่วยผมเนี่ย
บ่จุดถูกน้ำหอยมันจุดถูก บ่ถูกก็ไปจุด บ้าบ่ให้จุดน้ำดี
โอ้กระทงผม
มันก็
อธิษฐาน
ใหม่
อธิษฐานแบบไหนการเกษตร
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเก็บแต่เช้านะครับอ่ะ ปะ โอเคครับอธิษฐานนะครับผม
มาพลอยมา
นี่นะ การขอเข้ามาแม่คงคานะครับ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะครับผม ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งใดนะครับผมโอ้ ขอให้เราเป็นคู่กันตลอดไปชั่วราชั่วนิรันดร
นิรันดร
<laughs>
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ดับแล้วนะครับเดี๋ยวขอต่อกับน้องต้าก่อนนะ โอเคครับ ไปเลย ไปเลย ไปเล
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ย ไปเลย
จะได้ออกไปให้หมดเด้อ
ไปเลย
การจะได้ความเจ็บความไข้
โอ้โหกระทงผมอะอย่างสวยเลยนะครับ
ตาทำไมไม่อร่อย เอาไปเก็บให้ลูกดึงที
ไปแล้วครับ กระทงนี้มีชื่อว่า
กระทงดอกแค
กระทง เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะครับ มาเลย โอ้โหนี่โคตรสว่างเลยครับบอกตรงเสีย
หรือว่าไปเอาไปแท็กมา
โอ้ ไปเลย เดี๋ยวดูกระทงใหญ่นะครับลุงเดี๋ยวซูมให้ดู
กระทงใหญ่
ซูมให้ดู โอ้โห ไกลมากเลยนะครับซูม6 เท่า
ปล่อยโคมแล้วปล่อยโคมแล้ว
ตอนนี้ก็ลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็กลับบ้านนะครับ